นี่ขี้เผิงเฮาปล่อยถิ่มไว้พี่น้องลืมลืมเบิ่ง ก็ลักษณะก็เกือบไหม้แล้วจ้ะพี่น้องทาขี้เผิง พระ ห้านิ้วนะพี่น้องเฮ็ดง่ายจ้ะบ่ยาก ทาแป๊บเดียวก็ทั่วพิมพ์แล้วจ้ะหลังจากทาผิวแรกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาก็จะมาทาผิวสองนะจ้ะเพิ่มความหนาจ้ะพี่น้องขี้เผิงที่เฮาทาก็ย้ำคือเก่าว่าเป็นขี้เผิงเนิร์ดเด้อจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนไล่ขอบตะเข็บจ้ะพี่น้องหรือว่าโป้ขี้เผิงเด้อจ้ะตามขอบตะเข็บของเนื้องานจ้ะพี่น้อง เอา ไล่ตะเข็บแล้วเราก็จะทาขี้เผิงทับจ้ะพี่น้องเพื่อป้องกันบ่ให้ขี้เผิงหลุดเวลาเรากรอกขี้เผิงได้จ้ะ มาถึงในส่วนปาดขอบตะเข็บด้านข้างของพิมพ์เด้อจ้ะเป็นขี้เผิงที่ล้นเวลาเราทา พิมพ์งานจ้ะพี่น้องเราจะปาดออกเพื่อแต่งขอบพิมพ์เด้อจ้ะ เราต้องจำขอบของงานได้ให้ได้นำเด้อจ้ะพี่น้องถ้าเราปาดเกินเข้าไปก็ไปกินเนื้องานเด้อจ้ะ เบิ่งวิธีการประกบพิมพ์จ้ะพี่น้องเราจะประกบจากด้านเศียรขององค์พระก่อนเด้อจ้ะค่อยมาประเอ่อไล่มาหอดฐานเพิ่นเด้อจ้ะ แล้วก็ส่องเบิ่งว่าเอ่อ เราประกบพิมพ์สนิทบ่จะเช็คเบิ่งงานก่อนเด้อจ้ะ เราก็จะมาใส่เอ่อ ยางพี่น้อง ยางชนิดพิเศษคือเก่าจ้ะพี่น้องยางรถจักรยานยนต์ <laughs> มัดอ้อมพี่น้องให้แน่นเลยเด้อจ้ะ ขอย้ำว่าให้แน่นจ้ะ มัดอ้อมพิมพ์จ้ะพี่น้อง เทจวกคือเก่าพี่น้อง อย่าให้ กิ้งให้ทั่วพิมพ์จ้ะพี่น้อง หมุนไปหมุนมาจ้ะให้ขี้เพิงทั่วพิมพ์งานของเฮาจ้ะ แล้วก็ตั้งไว้ขี้เพิงไหลเด้อจ้ะพี่น้องไหลออกให้เมิดเลยเด้อจ้ะ จุ่มน้ำจ้ะพี่น้องเฮาก็จะแช่ถิ่มไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนนี้เฮาก็จะมาปาดเด้อจ้ะขอบฐานจ้ะพี่น้อง ปาดขี้เพิงออกในส่วนของขอบฐานขององค์พระเด้อจ้ะ ฟ้าวปาดตอนขี้เพิงอ่อนๆจ้ะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งกัน แกะพิมพ์แล้วพี่น้อง เฮาจะเอาปูนครอบออกคือเก่าจ้ะในส่วนของพิมพ์ด้านนอกเด้อจ้ะ เอาด้านหลังออกแล้วก็ คอยดึงพี่น้องอ่ะ ลอกจากส่วนเศียรเพิ่นลงเด้อจ้ะพี่น้อง ด้านหน้าจ้ะ แล้วด้านหลังพี่น้องเขาคอยดึงออกเด้อจ้ะ นี่จะได้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเป็นงานรูปที่เฮากอกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ลักษณะงานที่เฮากอกได้เนื้อองค์พระเพิ่นก็จะบ่เป็นผิวเรียบเด้อจ้ะพี่น้องปั้นตามแบบเจ้าภาพจ้ะลักษณะงานที่ได้ก็ประมาณนี้เด้อจ้ะ